ชีวิตชาวนา โอ้โหรู้เลยว่าสงสารมากครับ ข้าวก็ถูก โอ้โหทำเหนื่อยมาก นี่ผมตัดหญ้านะ ดูดิ ชีวิต โอ้โห ดูตั้งแต่นี่ดิ เห็นไหม เสื้อผ้า มา ดูดิ ดูดิ เนี่ย โอ้โห โอ้โห โดนสารพัด ดู ชาวนา ชาวนา โอ้โห ชาวนา โอ้โห พี่น้องชาวนา ดู เครื่องตัดหญ้าผม โอ้ ต้องพัก นี่เจ็ดสิบเอ็ด จะขึ้นแล้ว จะเข้ามาเจ็ดสิบเอ็ดแล้ว ดูต้องใส่หมวกกันน็อก ขนาดใส่หมวกกันน็อกก็ร้อนก็ร้อน ดูดิ ดู โอ้โห นี่แบก แบก สายแบก โอ้โห ชาวนาชีวิต รัฐบาล ช่วยหน่อย เกษตรกรจะตายกันหมดแล้ว ผมมาลองแล้วผมรู้เลยว่ามันทรมานมาก นี่ของผมแค่ไม่กี่ไร่เอง ห้ามคนอื่นมายุ่งนะผมทำเอง นี่จะเช็ดหน้ายังยากเลย หาที่ไม่ว่างเลย ทรมานมาก แค่ตัดหญ้านี่นะรักษา โอ้ แค่ตัดหญ้าตามคันนานี่ก็อ้วกแตกแล้ว เนี่ยทางเดินเลี่ยมเลยผมตัดมาสองวันแล้ว เนี่ยยังเหลืออีกตั้งเยอะ เหนื่อยแทนพี่น้องชาวนา ชีวิต โอ้ เหนื่อยยากจริง ครับ เป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวนาเกษตรกรไทยทุกคนนะครับโอ้โหมัน ทุกอย่างจริงครับทุกอย่างจริง